สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2025-2026 ในสัปดาห์ที่ 6 คืนวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 เวโรนาแพ้ซาสุโอโล 0-1 คืนวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 ปาม่าแพ้เลเช่ 0-1 ลาซิโอเสมอกับโตริโน 3-3 อินเตอร์มิลานชนะเครโมเนเซ่ 4-1 อตาลันตาเสมอกับโคโม 1-1 คืนวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 อูดิเนเซ่เสมอกับกายารี 1-1 โบโลญญาชนะปีซ่า 4-0 ฟิออเรนติน่าแพ้โรม่า 1-2 นาโปลีชนะเจนัว 2-1 และยูเวนตุสเสมอกับเอซีมิลาน 0-0 สถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 6 นาโปลีอันดับที่ 1 และโรม่าอันดับที่ 2 ลงแข่ง 6 นัดชนะ 5 และแพ้ 1 มี 15 แต้มเท่ากัน แต่นาโปลีทำประตูได้เสียได้ดีกว่า ส่วนอันดับที่ 3 เอซีมิลาน 6 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 13 แต้ม อันดับที่ 4 อินเตอร์มิลาน 6 นัดชนะ 4 แพ้ 2 มี 12 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 5 คือยูเวนตุส อันดับที่ 6 อตาลันตา และอันดับที่ 7 โบโลญญามี 10 แต้มเท่ากัน อันดับที่ 8 โคโมมี 9 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 9 ซาซูโอโล และอันดับที่ 10 เครโมเนเซ่ อันดับ 11 ทางด้านของกายารีค่ะมี 8 แต้มเท่ากันกับอันดับ 12 คืออูดิเนเซ่ อันดับที่ 13 ลาซิโอ 7 แต้ม อันดับ 14 ปาม่า 5 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 15 เลเช่ และอันดับที่ 16 โตริโน อันดับ 17 ฟิออเรนติน่ามี 3 แต้ม อันดับ 18 เวโรนา 3 แต้ม อันดับ 19 เจนัวมี 2 แต้ม และอันดับที่ 20 ปีซ่ามี 2 แต้ม ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 6 คริสเตียน พูลิซิชจากเอซีมิลานยิงไป 4 ประตู ริคาโด ออโซลินีจากโบโลญญายิง 4 ประตู นิโกปาสจากโคโม 3 ประตู มาติอาส โซเล่จากโรม่า 3 ประตู มาคุสตูรามจากอินเตอร์มิลาน 3 ประตู โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 7 คืนวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 เลเช่พบซาสุโอโล 20 นาฬิกา และเวลาเดียวกันปีซ่าพบเวโรนา โตริโนพบนาโปลี 23 นาฬิกา และโรม่าพบกับอินเตอร์มิลาน 1 นาฬิกา 45 นาที คืนวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 โคโมพบยูเวนตุส 17 นาฬิกา 30 นาที เจนัวพบปาม่า 20 นาฬิกา และเวลาเดียวกันกายารีพบโบโลญญา ส่วนอตาลันตาเปิดบ้านพบลาซิโอ 23 นาฬิกา ขณะที่คู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันเวลา 1 นาฬิกา 45 นาที 2 คู่ เอซีมิลานพบฟิออเรนติน่าและเครโมเนเซ่พบกับอูดิเนเซ่ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ